สิมงคลจัก,กรวาลใหญ่สิริทิตามาติเตโชชยาสิทธิมหิธิมหาคุณาปาริมิตาปุญญาทิการะสะสัพพันตรายานิวาราณะสมัทัตสะพระควาตัวอรหตวสัมมาสัมพุทธัสสะทวติงสัมมหาปุริสะ ปุริสารคกขนานุภาเวนะอาสิตาย,ยานุพยัญชนะนุภาเวนะอธุตระสะตะมังขารานุภาเวนะฉับพันนารังสิยานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะทัสสะปารามิตานุภาเวนะทัสสะอุปะ ปารามิตานุภาเวนะธาสัปปารามัตถาปาริมาตานุภาเวนะสิระสะสมะทิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังภาณุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะภารานุภาเวนะเนริยะธรรมานุภาเวนะจตุรสีติสหัสสะธรรมะขันธานุภาเวนะนาวาโรภูตาลธรรมานุภาเวนะ อัธังคีกามาคานุภาเวนะอัฏฐสัมปัตติยานุภาเวนะฉลาพินญานุภาเวนะจตุสัจญานุภาเวนะทัศภารายานุภาเวนะสัพพัญยุตยานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตตานุภาเวนะระตนัตตยาสรานุภาเวนะตุยหังสัพพโรวคสุปัตถะ วัตุกขโทมานสุปายาสวินัสันตุสัพพะอันตรายาปิวินัสันตุสัพพะสังกปะตุหังสมิชนตุทีคายุตาตุหังโหตุสตาวาสะชีเวนะสัมังคิโกโหตุสัพพะธาอากาสัปภะตาวนาภูมิคังคามหาสมุทธาอารักขกาเทวตาสัทธาตุมเหอนุรักคันตุ ภาวตุสัปะมังฆะรังรักขันตุสพพาเทวตาสัพะุทธานุภาเวนะสะทาสดทิพภวันตุเตภาวตุสัปะมังฆะรังรักขันตุสพพาเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสะทาสดทิพภวันตุเตภาวตุสัปะมังฆะรังรักขันตุสพพาเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสะทาสดทิพภวันตุเต นักขัตยคภูตานังปปะกะหานิวาระนาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏเวนักขัตยคภูตานังปปะกะหานิวาระนาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏเวนักขัตยคภูตานังปปะกะหานิวาระนาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏเวสิบหก เทกะรัตคาถาอติตังนาวาคะเมยยะนปติกังฆานาคะตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทะตีตัมปะฮีนันตังอปปัตันจะนาคะตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปน,นัญญะปัจจุปน,นัญจะโยธรรมังตถะตถา,าวิปัสสติอาศังหิรังอาศังกุปปังตังวิธามะนุภะรรหยเยกบุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนเงอน,งอนไม่ขอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองเนือง,งให้ปูโป่งเถิดอเชวากิจจะมาตับปังโกชัญญามารณงสุเว เพ่งทำความเพียนเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวัน sa um พรุ่งนาิโนสังขัสังฆารันเตนะมหาเซนนนามจุนาเพราะว่าความผัดเพียนกับมัทุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตามตันทิตัง ตังเวพาเทการะโตติสันโตอาจิคเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียบบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจค้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแหละว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการลัชนี้แหละสิ 17. อะพินนะปัจจะเวกะคณาปาทะชาลาธรรมโมมหิชารังอนาติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พระยาทิธรรมโมมหิพระยาทิงอนาตีโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มารณธรรมโมมหิมารณังอนาตีโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สเพหิเไปไม,มปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว,ว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พัดภาคจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรมัสโกมหิกรรมทายาโทกรรมโยนิกรมพันธุกรรมปฏติสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ย่งกรรมมังกริษามีกะละยาณนังวาปาปักกงวาตัสสะทายาโทภวิสอามีเราจักทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเฮหิอภินหังปัจเวกขีตับพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทิน